สวัสดีครับนานาทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับช่อง ซี ไนน์ Fishing นะครับ วันนี้ผมก็อยู่บ่อกึ่งธรรมชาตินะครับ วันนี้จะตกเป็นระยะ สี่ห้า บาลานแต่นะครับ ตะขอเดียวกันนะครับ ป้าม ขันเหยื่อขี้แค้นเป็นเหยื่อ ลึกไอ้เหี้ย มันก็กอดจะได้ ป่าน้อยเริ่มเข้าขี้แขนป่าละ เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ อุ้ยโอ้ย โอ้ย ปูดขี้ว่ะ เออ โอ้ พอฟองมันพอฟองมัน โอ้ย ปูดขี้ โอ้จะแม่อยู่วะเนี่ย โอ้ สองโลขึ้นบนนั่นแหละ โอ้เพื่อนเพื่อน ปูดขี้ครับ ต้องปูดเลยปูดขี้ นี่ครับ โอ้ โอ้ครับ มามาครับเอามา อยู่ในหนองมันไปไหน แปดเป็นไหนแปดมีซ้ายก่อน ใจเย็นกับเพื่อน อู้หาถ้ามัดขอดีดีนี่ก็จบ อู้หานี่ มันจะกินนะแต่ก็บ่จ่ายเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย กินก่อนกินก่อน ไปกินหรือว่าอย่างวะ อาการแบบนี้ ปลาอะไรเอ่ย ใช้เกตนะ ไอเกตนะ เฮ้ย ใช้เกตเกษตรอินทรีย์นะกะ ฮ่า อืม อืมฮอน น้ำโคกน้ำขวดกะ กินน้ำโคกน้ำขวดอะเปิงป้อห้องกับห้องกินเหล้า ไม่ดี no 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 ไปงงแงซะแล้ว น้องว่าคำเลยนะ ให้ถึงเหมือนเจ้าว่าบทได้สักตัวเหรอ ตาม ประกอบสวิงเรียบร้อยเปื้อน ทดลองเหรออุ้ยก่อยเกิน โอ้ โอ้ อีมองเบลอ <laughs> ดูละ หากเธอได้ยินเสียงก็ ใครมี บริจาคได้นะครับ ด้ามสวิง <laughs> เออดิเว้ยแล้วก็เมียก็เมีย ให้มันรู้ว่าเธอไม่เอาโยโย ให้มันรู้ว่าเธอขว้าง โอ้ยชีวิตเฮาเนาะเป็นอย่างวะ ต้องหักไปเรื่อยๆ เอาจนกล้ามันจะตายกันไปข้างหนึ่งครับ ถ้าคนหอมมันเรื่องมากมันไปแล้วแล้วครับ เชื่อผมครับ ได้อยู่ครับ ได้อยู่ครับผม เดี๋ยวมาลองแบงแล้วมา อีกกี่ครั้งจะพอ อีกกี่ครั้ง เนี่ยหนักป้าจริงเนี่ยเออมันมาจูจีเนี่ยกันเนี่ยปินแปดแปดแล้วแปดมาแล้วแปดแปดมาแล้วอุ้ยแปดยังวะอู้อุ้ยตัวใหญ่แปดมาเอาสวิงให้แล้วมาเอาสวิงให้แล้วไม่ปล่อยครับไม่ปล่อยครับปล่อยมาเข้าขี้โคลนนะเว้ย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 
เอออยู่ตัวใหญ่เว้ย
โอ้หาบอลแล้วเข้าดีๆได้
มันเข้ามาได้เนี่ย
yes yes yes
โอ้ยใหญ่
มาแล้วครับผม คลิปของวันนี้ yes ผมบอกแล้วว่าฟองมันมีฟองมันมีมาแล้วครับผมแต้มแรกโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้รุดพอดีว่ะ
อ่า
โอ้รุดในแปะโค้งเหมือนกันนะ
นี่แปลนวลจันทร์นั่น
ยี่สุกนี่แหละนี่แหละเอาเอาขึ้นไปบนเลยมันหยุดโต๊ะโอ้หาไปของผู้หาไอ้แมงกะบี้อ่ะมันบินอยู่เมื่อก่อนมันปูเข้ามาพวกสายฟาดมาแล้วครับนั่นนะ
ว้าตัวสั่นตัวสั่น
โอ้ยตัวใหญ่ละไอ้หนูแม่ทำแล้วไอ้หนู
นะ
เจอกันจนได้นะครับ <laughs> อีว่าก็ตีว่ะนี่ครับนะนะยี่สกไซส์เอฟเอิบแล้วครับไซส์ใหญ่แล้วครับผมไปแก้ก่อนมาครับกลัวมันตกน้ำ นี่ครับเลยนะ ตัวย่อยๆเลยครับ มาแล้วมันมีจี้มามันต้องมีแน่ๆละ แน่นเตะ ไซส์สองโลโลไปถึง โลป่ายครับ มาแล้วครับผมมาแล้วครับผม โอเคครับนานาวันนี้ก็ได้ดีแล้วครับตั้งแต่ ได้ตัวหนึ่งก็หายไปเลยครับผม อีกครับ ฮ้อนช่วงนี้อากาศฮ้อนเลยครับ อยู่กับน้าปีพินยูมนะครับ วันนี้น้าปลายก็ ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับ แต่ก็เรื่อยๆอยู่ครับแต่ไม่ได้ตัวนะครับ มาดูผลงานกันนะครับ นี่นะครับผลงานของวันนี้ครับผมส่งงานนานๆนะครับ ผมถ่ายมือเดียวนะครับถึงแม้แต่มันไม่ค่อย เท่าไหร่นะครับ นี่นะครับผม ยี่สกครับ ไซส์สวยเลยครับวันนี้ โอเคครับนะนะจะได้กับแฟกติดตามแล้วนะครับ